การเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ เก้า หมู่ เก้า ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด คน โดยมีนางสาวจุรีพรแจ้ใจ รองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การประเมินความพร้อมก่อนเปิดเรียน โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ได้ปฏิบัติตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องหลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษาตามข้อกำหนด ตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้กำหนดมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ประเภทไปกลับดังนี้ หนึ่ง องค์ประกอบด้านกายภาพ สอง องค์ประกอบด้านการมีส่วนร่วม สาม องค์ประกอบด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนได้ประเมินเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน ตามเครื่องมือของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สอง โรงเรียนจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน สำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น กรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรในสถานศึกษา มีการติดเชื้อ Covi-19 สาม โรงเรียนควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างเข้มข้น สี่ โรงเรียนจัดพื้นที่หรือบริเวณที่เป็นจุดคัดกรองที่เหมาะสม ห้า โรงเรียนมีระบบและแผนรับการติดตามประเมินความพร้อม โดยทีมตรวจราชการ บูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งช่วงก่อนและระหว่างดำเนินการ นักเรียน ครู บุคลากร มีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสจำนวน เก้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดห้าแปด และผู้ปกครองบางส่วนได้รับวัคซีนตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข สอง นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษาทุกคนที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด และพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ต้องรับการตรวจคัดกรอง เอ ที เค ในวันแรกของการเปิดเรียนของสถานศึกษา สาม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเข้ารับการตรวจคัดกรอง เอ ที เค ณ โรงพยาบาลลี้ในช่วงก่อนเปิดเรียน สี่ นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา มีการทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบของ Small Bubble และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน สี่ องค์ประกอบด้านการดำเนินการของโรงเรียนหรือสถานศึกษาระหว่างภาคการศึกษา ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานไฮบริด ทั้งรูปแบบของ ออนไซต์ ออนแฮนด์ และออนไลน์ สอง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ Safety Zone ทำการประเมินไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่อง ตามหลักเกณฑ์จำแนกตามเขตพื้นที่การแพร่ระบาด สาม โรงเรียนมีการสุ่มตรวจ เอ ที เค ทั้งนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังตามเกณฑ์จำแนกตามเขตพื้นที่การแพร่ระบาด สี่ โรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเข้มข้น ได้แก่ หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริม ห้า นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา เขียนบันทึกไทม์ไลน์ กิจกรรมประจำวัน และการเดินทางเข้าไปในสถานที่ต่างๆแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ หก ปฏิบัติตามแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้ม สำหรับสถานศึกษาประเภทไปกลับอย่างเคร่งครัด แนวปฏิบัติระหว่างเปิดภาคเรียน หนึ่ง กรณีเปิดเรียนได้ตามปกติ สถานศึกษาได้มีการปฏิบัติตามมาตรการดังนี้ เจ็ด มาตรการเข้มงวด แนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม แนวปฏิบัติด้านการใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษา แนวทางการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แนวปฏิบัติด้านสาธารณสุข สอง แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้จัดกิจกรรม สาม แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม สอง กรณีโรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ได้เลือกรูปแบบการเรียนการสอนทางไกล โดยพิจารณารูปแบบที่มีความเหมาะสม และตามความพร้อมของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง การเรียนผ่านหนังสือ เอกสาร และใบงาน สอง การเรียนการสอนแบบออนไลน์ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ปกติ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบชั้นเรียน โดยกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานในแบบชั้นเรียน ดังนี้ รูปแบบการสลับกลุ่มนักเรียน แบบแบ่งนักเรียนในห้องเรียนเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่ม เอ และกลุ่ม บี ให้สลับกันมาเรียน นักเรียนสามารถเรียนรู้โดยการเรียนทั้ง on hand และ onsite ตามความเหมาะสม และความพร้อมของนักเรียน สอง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในกรณีที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่คลี่คลาย รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบท และความพร้อมของโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ มีสองแบบคือ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยการนำส่งเอกสารที่บ้าน และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด